สวัสดีครับผมการเองครับตอนนี้เรามึงอะไรตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์เบอร์พัทยานะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่ายูทูบเบอร์เนี่ยถูกชวนมาที่ฮาร์เบอร์พัทยาเยอะแยะนะครับเพื่อมารีวิวนี่เลยครับ มันคือศูนย์การค้ามหาสนุกครับและที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า Family Paradise ครับตรงนี้คือ Harborland Indoor Playground ครับเป็นสนามเด็กเล่นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและอยู่ในร่มด้วยครับ
นี่เลยค่ะซอฟได้ใส่รัดข้อมือมาแล้ว อันดับต่อไปเราก็รออะไรล่ะคะ เข้าไปเล่นข้างในกันเลย ไปเร็ว โอ้ที่นี่มีที่จำด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปที่แบบไฮไลท์ของที่นี่นะครับ มันเพิ่งเปิด มันชื่อว่า Rock Climbing นี่แหละฉันยูทูบเบอร์คนอื่นเล่นทั่ว Harbor แล้ว แต่ผมเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่ Rock Climb แปลว่าปีนหน้าผาจำลองนะครับ เดี๋ยวเราไป Rock Climbing กัน Let's go.
นี่เรากำลังไป Kidzoona ครับผม
คิดซูน่าเป็นอะไรไปดูกันเลยดีกว่า
ถัดมาก็เป็น Mario Land ค่ะ เป็นโซนเล่นเกมนะคะ ข้าคือเจ้าของเมืองแห่งนี้ มีนามว่ามาริโอโหยลูกพี่ ใครก็ได้มาช่วยชีวิตพี่เขาที พิกาจู พิกาจูก็มีนะคะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมยูทูบเบอร์หลายคนมาที่นี่มันสนุกมากเลย ไม่ว่าคุณเป็นเด็ก ผู้ใหญ่มันมีกิจกรรมสำหรับทุกคน อันนี้ไม่ใช่ห้างธรรมดานะครับ นี่คือห้างสนุกที่สุดในประเทศไทย ผมว่านะความคิดเห็นส่วนตัว แต่ผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นล่ะ